มาติดตาม VOS News ช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ ไปดูภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะที่ลงพื้นที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะร่วมเสวนากับข้าราชการในพื้นที่โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเสวนาหัวใจการบริการการจัดการด้วยคุณภาพค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเขตบริการสุขภาพที่ 12 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการขึ้นเวทีในการเสวนาที่ลานเวทีสุขภาพชั้น 1 ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ค่ะ โดยได้มีการเสวนาภายใต้หัวข้อเรื่องของหัวใจการบริการการจัดการด้วยคุณภาพ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมการเสวนา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนายแพทย์ธีรพลโตปันธนนท์ผู้ตรวจการกระทรวง รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธรรมปิ่นเจริญคณบดีคณะแพทยศาสตร์ ซึ่งการเสวนาในหัวข้อดังกล่าวได้มีการพูดถึงผู้ป่วยค่ะที่เป็นโรคหัวใจ โดยได้มีการเชิญให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ได้พูดถึงปัญหาในการรักษาตัว ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคดังกล่าวเมื่อมีอาการกำเริบก็จะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ต้องได้รับการรักษาทันทีค่ะ ซึ่งตัวแทนของผู้ป่วยได้แนะนำใน 3 หัวข้อ 1 ก็คือเรื่องของการให้บริการผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับหัวใจนั้นต้องรวดเร็ว ก็คือเรื่องของระบบการขนส่งผู้ป่วย 2 ก็คือขอให้มีการเพิ่มสถานบริการที่สามารถรักษาโรคเกี่ยวกับหัวใจได้ และก็ 3 ก็คือขอให้มีการเพิ่มที่จอดรถสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจโดยเฉพาะเพราะว่าเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าผู้ป่วยขับรถมาเอง หรือว่าทางญาติพามาเนี่ยถ้าไม่มีที่จอดรถนี่จะลำบากมากนะคะ
ไม่ทันเอา ค่ะ ใช่
เดี๋ยวไปฟังเสียงตัวแทนของผู้ป่วยนะคะ ที่ร่วมในเวทีเสวนาที่พูดถึงเรื่องของปัญหาโรคหัวใจ กับการเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆค่ะ
ค่ะ
ตึกอาคารที่ใช้บริการที่ให้บริการด้านหัวใจนะครับควรจะเพิ่มให้มากขึ้น หรือว่าให้มีเครื่องมือมากขึ้นนะครับแต่ขณะนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีแต่ว่าอาคารเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับอยากให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของยานพาหนะซึ่งผมคิดว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่ฉุกเฉินมากภายในเวลาครึ่งชั่วโมงหากไม่ถึงมือหมอเนี่ยอันตรายอาจจะเสียชีวิตผมคิดว่าเรื่องของการใช้เฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางอากาศหรือขนส่งผู้ป่วย จะมีความจำเป็นมากมากที่สุดครับ
ให้มีเฮลิคอปเตอร์เลย
ควรจะมีประจำไว้เลยครับเพื่อที่จะผู้ป่วยคนอื่นที่หลังจากผมเนี่ยอาจจะต้องใช้บริการอย่างเร่งด่วน
อีกท่านหนึ่งก็คือท่านรัฐมนตรีก็พูดเหมือนกันค่ะน้องหญิงในเวทีนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยยังมีไม่เพียงพอนะคะกับจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่ฉะนั้นหลังจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีการพัฒนาแล้วก็เรื่องของการ ยกระดับแพทย์นะคะที่มีความชำนาญเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของการให้บริการก็จะเป็นการยืมตัวบุคลากร หรือเปลี่ยนโรงพยาบาลและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการผลิตบุคลากรที่สามารถรักษาโรคหัวใจให้มากขึ้น รวมถึงการขยายเครือข่าย ในการรักษาการยืมตัวเรื่องของข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยอุ่นใจว่าหากเป็นโรคนี้จะสามารถเข้ารับการรักษาได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เรา ไม่ได้ทำงานแต่เพียงลำพังกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ เพราะว่าการจะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ย เรามีพันธมิตรนะครับที่จะต้องช่วยกันดูแล อีกหลายกลุ่มหลายฝ่าย นั้น ใน ภาระหน้าที่ของเราเนี่ยเราอยากที่จะดึงพลังนะครับของทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาช่วยกัน นะครับ อย่างเช่นกรณีของคุณจวนเนี่ยนะครับที่เป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจตีบ ในเบื้องต้นก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก่อนแต่ว่าตอน
นอกจากนี้เนี่ยนะคะในงานเดียวกันนี้เนี่ยก็พบว่ามีผู้เสียหายค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกรณีว่าโรงพยาบาลสงขลาเนี่ยนะคะมีคนไปคลอด
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเด็กเสียชีวิตหรือว่าพิการบ้างเนี่ยปรากฏว่าในเวทีเดียวกันนี้ค่ะ ก็มีกลุ่มผู้เสียหายนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการเข้ารับการรักษาหรือว่าไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลสงขลาค่ะมาเข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะขณะมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่โรงพยาบาลมหาดใหญ่ค่ะโดยการมาในครั้งนี้ก็มีการยื่นหนังสือนะคะเป็นข้อร้องเรียนให้มีการช่วยเหลือ แล้วก็ตรวจสอบโรงพยาบาลสงขลาค่ะโดยเฉพาะเรื่องของกรณีการทำโครงการผ่าตัดพิเศษเข้ากองทุนพัฒนาห้องผ่าตัดและกองทุนโรงพยาบาลสงขลาค่ะที่ทางโรงพยาบาลได้มีการจัดตั้งขึ้นนะคะหลังจากที่ใครก็แล้วแต่ที่ระบุว่าจะเข้าไปคลอดลูกที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลของผู้ที่เข้ารับการรักษาที่นี่เนี่ยนะคะเรียนมาบอกว่าต้องมีการจ่ายเงินให้กับทางโรงพยาบาลเป็นจำนวนเงิน
อืม
14,000 บาท
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่สูงอยู่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเองก็ขอให้มีการตรวจสอบในส่วนของโรงพยาบาลสงขลาด้วยซึ่งทางด้านของท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าจะรับเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็นำไปตรวจสอบและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่มีการ เข้ามายื่นหนังสือก็คือเรื่องของ
อืม
สิทธิ์ของการรักษาพยาบาลนะคะที่ทางด้านของผู้ที่มายื่นหนังสือบอกว่าอยากจะให้ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่
ค่ะ
ที่เป็นต้นของการเข้ารับการรักษาเนี่ยนะคะบอกว่าอนุญาตให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะถ่ายโอนมาขอรับการรักษาที่โรงพยาบาลมอ.ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความประสงค์ของผู้ป่วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าก็ต้องมีการกลับไปพูดคุยแล้วค่ะว่าทำได้หรือไม่ได้อย่างไรแต่ว่าหลังจากนี้ที่ทำได้แน่ๆก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบงานบริการให้ได้คุณภาพที่สำคัญก็คือสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ป่วยเนี่ยให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ถือว่าหลายเรื่องเหมือนกันนะคะที่ท่านเดินทางลงมาในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากการเดินทางมาที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่แล้วเนี่ยท่านก็ไปตรวจเยี่ยมสถานพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่ของเขต 12 สงขลาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงก็ตามค่ะ
ค่ะ